สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายคำพูอยู่ซื่อๆตากข้าวแล้ว ไปเห็นบักขามเพิ่นพี่น้อง คือเป็นตาดองแท้ว่าซั่นแต่หน่วยใหญ่ไอ้ตู้ไปซื้อเพิ่นมา20โลจ้ะ20โลได้เข่งนี่พอดีได้เข่งใหญ่พอดี20โลยายวันนี้ไอ้ผู้ว่าสิเอามาตาลไอ้ตู้ใส่น้ำตาลแดง ใส่น้ำตาลแดงนะคะ สีที่บ่สกัดบ่ฟอกแล้วค่ะใส่น้ำตาลแดง
แต่งตัวไปโรงเรียนแม่ก็เป็นข้าง
ย่างออกมาจากบ้านมาหัน
ไม่ ต้องช่วยสิ
มันเบิ่งหน้า
ต้องช่วยสิ
ล้างแล้วจ้ะ ไอ้ตู้ล้างไว้ล้างสองน้ำ มันจะล้างสองน้ำค่ะ
มาแกงหัวเห็ดหยัง
นู่นนู่นนู่น
แช่น้ำเกลือเมื่อคืนนี่แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว แช่น้ำเกลือหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็เสียมาแช่น้ำปูน แช่น้ำปูน
นี่หมูไปยังหนู ฮะหมูอุดไปยัง หมูอุดไปยัง
แช่น้ำปูนแล้วค่ะ ตอนนี้แช่น้ำปูนแล้วค่ะ แช่น้ำปูนเขาจะแช่ไว้จาก รอเที่ยง รอเที่ยงประมาณ5 โมงกว่าเนี่ยแล้วเขาสิเอาขึ้นมาล้างอีกแล้วก็เขาก็สิ ต้มน้ำ นี่แล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้มน้ำ หวานต้มแล้ว แล้วเขาสิปล่อยให้มันเย็นก่อนพอดีกับ4 โมง 5 โมงเย็นจ้ะ เอามาเบิ่งตอนว่าเขาสิเอาซั่นแซ่ทางนี้ดองบักขามแช่อิ่มค่ะ แช่อิ่มบักขามเฮ็ดแล้วก็ฟูขึ้น ให้ตู้เฮ็ด น้ำตาลนั่น บัก ขาม20โล เฮ็ดแล้วเอาเปียกเอาหยังออกเรียบร้อย เหลือ24โลพี่น้อง เหลือ24โล เหลือ24โลบัดนี้ไอ้ตู้ใส่น้ำตาลนั่น6 กิโล ต้มใส่ฟูขึ้น แต่เบิ่งว่ามันสิ แซ่บบ่ เดี๋ยวตู้สิเปิดให้เบิ่ง หลายแนวเฮ็ดหลายแนวจ้ะ เฮ็ดหลายแนวมันฟูแล้วเขาสิอัดไว้แล้วยามนั้นเขาสิมาคม คมไว้เนาะ ที่สองอันนี้เฮ็ดไว้แต่กินจ้าเฮ็ดไว้แต่กินที่ก็ซื้อเพิ่นเฮ็ดบ่ยาก ลงทุนน้ำตาล6 โลโลละ25 บาท กระปุกสองปุก200น้ำ มะขาม200 400มัน500กว่าบาทแต่ว่ากระปุกบ่ต้องไปคิดมันดอกพี่น้องเพราะว่า มันจะได้ใส่โดนอยู่ <laughs> แม่นบอกคะแม่นบอกคะ อันนี้ละ7 โล เฮาสิแช่อิ่มไว้จั่งซี้ 2 คืน แล้วเฮาก็สิมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เอา คลิปนี้เฮาก็สิจบไว้ลงไว้เท่านี้ ผู้ใดชอบยายคำพูเฮ็ดมะขามแช่อิ่มก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายคำพูด้วยค่ะ แต่ว่ายายตู่บ่ให้เฮ็ดบ่สู่ขั้นตอน เพราะเฮ็ดคนเฮ็ดผู้เดียว ทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายก็ยากลำบาก แต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะ เมื่อรุ่นแล้วเฮาสิถ่ายละเอียดให้เบิ่งก่อนดีเนาะค่ะเนาะ มือใหม่หัดขับค่ะ มือใหม่หัดทำค่ะ สวัสดีค่ะ